สองเกมนี้จริงๆแล้วเป็นเกม นานาชาติ2เกมแรกเลยหลังจากที่เราชิงแชมป์เอเชียมาก็ซึ่งเท่ากับประมาณ1ปี นะฮะแล้วก็เป็นการที่เราเคาะสนิมแต่ว่า ผลการแข่งขันอาจจะดูไม่ค่อยดีนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้ง2เกมเนี่ยผมเชื่อว่าชลบุรีทำได้ดีในแง่ของรูปเกมนะฮะจังหวะสุดท้ายก็จะมีปัญหาบ้าง แล้วสิ่งที่เราทำอยู่ในขณะนี้ก็คือว่าเป็นการทดลองผู้เล่นนะฮะใน2ทั้งถึง3ชุดนะฮะซึ่ง ผลการแข่งขันตรงนี้ก็ออกมาก็ค่อนข้างจะ ดูแล้วยังไม่ค่อยลงตัวกับ ผู้เล่นที่หายบาดเจ็บเข้ามากับผู้เล่นเดิมอยู่เพราะฉะนั้น